วัสดีค่ะ นวรัตน์มณีรัตนชัดชัยนะคะ พี่อู๊ดนะคะ ก็อดีตเดิมเคยทำงาน เขาเรียกว่าพนักงานประจำมาประมาณ สิบสอง ปี งานที่นานที่สุดก็คือ เป็นเขาเรียกว่าอยู่บริษัทซีเมนต์แห่งหนึ่งนะคะ ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการดูแลลูกค้าแฟรนไชส์ทั่วประเทศ แล้วก็ปัจจุบันทำ Unicity Full Time แล้วก็ มี เขาเรียกว่าสังหาริมทรัพย์ ให้เช่านะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ พอเราทำ Unicity แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไปชอบบรรยากาศของพวกร้านกาแฟ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็เพิ่งเปิดเลยนะคะ ถ้าใครมาราชบุรีก็มาเยี่ยมได้นะคะ ก็เปิดร้านว่าวางใจคาเฟ่นะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ของเราอยู่ในนั้นด้วยเป็น special menu นะคะ แวะมาเยี่ยมได้ แล้วก็ปัจจุบันเป็นผู้จัดการ ส่วนตัว ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ <laughs> ก็ดูแลทุกเรื่องให้ท่าน อย่างพี่แมวก็เป็นคนขับรถให้มาม่า สำหรับอูก็ผู้จัดการดูแลส่วนตัวนะคะ วันนี้สิ่งที่จะมาเล่าสู่กันฟังก็คือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอย่างที่พี่แมวบอกไว้คือโอเมก้ารู้จักกันแล้วทีนี้ทำไมถึงใช้โอเมก้าต้องบอกว่าด้วยประวัติทางที่บ้านเนี่ยมีอากงอาม่านะคะ อากงอาม่าก็คือปู่ย่า เป็นสโตรก คืออดีตเนี่ยที่บ้านก็จะมี concern ในเรื่องของการกลัวเรื่องหลอดเลือดในสมองแตกโรคหัวใจอะไรพวกนี้อยู่อยู่อยู่ลึกๆโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วก็ ไม่ทานยาเหมือนกันค่ะเพราะรู้ว่ายามีผลข้างเคียงเพราะเคยอยู่บริษัทยามาด้วย ดังนั้นเนี่ยมาเจอ Unicity ต้องบอกว่าที่สนใจโอเมก้าเพราะ เนื่องจากมีความรู้ว่า ร่างกายค่ะมีการอักเสบอยู่ตลอดเวลา แล้วโอเมก้าเป็นตัวหนึ่งที่ เอ่อเป็นธรรมชาติ ที่เปรียบได้กับยา ที่หมอจ่ายให้คนไข้ก็คือว่าใครที่เป็นสโตรกใครเป็นโรคหัวใจเนี่ย จะต้องทานยาพวกนี้คือยาละลายริ่มเลือด ซึ่งมีการต้านเกล็ดเลือดกับการต้านการแข็งตัวของเลือดนะคะ ซึ่งมันมี side effect ดังนั้นทีเนี้ยเนี่ยทำไมอูถึงกินโอเมก้าเพราะรู้ว่าโอเมก้าถ้าเราไม่อยากป่วยหรือเป็น stroke หรือเป็นโรคหัวใจ มันทานเพื่อป้องกัน เพราะร่างกายมีการอักเสบอยู่ทุกวันทุกเวลาแค่เราหายใจก็อักเสบแล้วค่ะ นะคะ การอักเสบคืออะไร คือเหมือนวันนี้เราหกล้มอะค่ะ หนังถลอก เนี่ยอักเสบแล้วค่ะ ในเลือดเราอะค่ะ มีการอักเสบอยู่ตลอดเวลา ยิ่งถ้าทุกคนชอบอ่าจังฟู้ดกันเนอะสมัยนี้อ่ะอร่อย แต่ไม่ค่อยมีคุณค่าอะไร แล้วเนี่ยค่ะ อูก็เป็นคนชอบอย่างนั้นเหมือนกัน อดีตเดิมก็เป็นคนที่คอเลสเตอรอลสูง สองร้อยแปดสิบกับสามร้อยหมอหมอถามเลยว่าทานยาไหม ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็เป็นคนที่ไม่เชื่อยา แล้วก็ลองทุกทางในเรื่องของการควบคุมอาหาร แต่พอมีความรู้เราก็รู้ว่าจริงๆเราเป็น type ของคนที่มันร่างกายมันสร้างขึ้นเองด้วยไม่ใช่มาจากอาหารอย่างเดียว เคยควบคุมแบบสุดโต่งเลยนะคะ แบบโอ้โหควบคุมอาหารดีมาก ได้นะคะ แต่มันทำได้ไม่นาน ดังนั้นการที่ใช้โอเมก้ามามาเป็นตัวช่วยเนี่ยค่ะ คืออย่างแรกเลยสบายใจในเรื่องของว่า อย่างหนึ่งอ่ะลดการอักเสบ และสองเรายิ่งทานอาหารพวก junk food เยอะๆอูดถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบช่วย save ร่างกาย save หลอดเลือด ดังนั้นสิ่งที่ที่อยากจะทานบอกว่าชอบอะไรในตัวโอเมก้ารู้สึกสบายใจ ทีนี้ผลที่ที่ได้เนี่ย ดูจากอะไร จริง ๆ มันคงไม่ใช่เป็นโอเมก้าตัวเดียวเนาะเพราะพอเรามีความรู้ปุ๊บเราก็กินอาหารให้เป็นยา ดังนั้นแค่อยากจะบอกว่าโอเมก้าเป็นหนึ่งในตัวที่ เรารู้สึกประทับใจว่ามันขาดไม่ได้ตั้งแต่อายุแบบสามขวบยันคุณพ่อคุณแม่เราอะค่ะ เพราะอย่างครอบครัวอู๊ดมีหลานนะ แล้วสมัยนี้ห้ามเด็กกิน potato chip ไม่ได้เลยค่ะ <laughs> คือเป็นอาหารจานหลักของเด็กๆจริงๆ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราป้องกันได้ก็คือเราต้องให้เขาทานพวกโอเมก้าแล้วมันไม่ใช่ใช่แค่เรื่องการอักเสบนะคะ ถ้าเรามาเรียนรู้ว่าโอเมก้ามี อี พี เอ กับ ดี เอช เอ เนี่ย อี พี เอ ลดการอักเสบ ดี เอช เอ ช่วยในเรื่องสมอง คือสิ่งเหล่านี้ร่างกายต้องการอยู่ตลอดเวลา แล้วไม่เป็นเป็นสารธรรมชาติที่ร่างกายต้องการ ดังนั้นเอาเป็นว่าหลักๆแล้ว โอเมก้าเป็นสิ่งที่ถ้าอูดแนะนำเนอะถ้าบ้านไหนเนี่ยมีเรื่อง budget เข้ามาเกี่ยวข้องว่า อูดแนะนำตัวนี้เป็นตัวหลักเลยที่ที่ ควรจะต้องทาน ไม่ใช่ว่าน่าทานนะคะ